เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ หรือสวัสดี FC ท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็มาเห็นคลิปนี้ รถคันนี้ที่น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวนะคะ หลายท่านตามหา แล้วก็สนใจในโฉมนะคะ isuzu d-max นะคะ ปี 2018 เครื่อง 1.9 Hilander ค่ะ เป็น X Series นะคะ เกียร์แมนนวลค่ะพี่น้อง สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวเป็นรถบ้านนะคะ ไมล์วิ่ง 40,000 กว่ากิโลเมตรนะคะไม่ต้องตกใจค่ะลูกค้าว่าเป็นอย่างไมล์คือน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นคันนี้เป็นรถบ้านนะคะเจ้าของเดิมเพิ่นไปต่อบ่ไหวปล่อยหลุดมานั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพรถสวยนางฟ้าแน่นอนนะคะ แม้กระทั่งถุงพลาสติกด้านในนะคะ ภายในบ่ทันละแกะออกเลยนะคะ ลูกค้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะฝ่าวโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ค่าโตนะคะ ที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 720,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ อย่าลืมว่าป้ายแดงนะคะ เป็นล้านนะคะคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ แต่อาจจะมีเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ อาจจะมีห้อยถลอกนะคะ ห้อยขีดห้อยขวัญนิดนึงเนาะอย่างเช่นห้อยด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้แน่นอนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องกังวลแต่รับรองว่าชิ้นส่วนอะไรทุกอย่างของรถคันนี้เป็นของเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะอันดับแรกนะคะ มื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพามาเบิ่งในส่วนของตาไฟนะคะ เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟ daytime running นะคะหนาหล่อๆเข้มๆคมๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มาด้วยไฟตัดหมอก ทะเบียนนี่นะคะ657พี่น้อง โอ้โห ทะเบียนนี่งามคักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใครอยากได้ทะเบียนคันนี้สวยๆนะคะ ได้ไปพร้อมกับโตรถเลยบ่ได้เปลี่ยนอย่างไรนะคะ ทะเบียนคันนี้ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่พี่น้องเห็นนะบ่ต้องตกใจนะคะ แต่เราจะเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพึ่งสภาพเข้ามานะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ฟ้าวรีวิวให้เบิ่งนะคะ ถ้าได้ปรับสภาพเสร็จนะคะ เก็บรายละเอียดแล้วรอบคันรับรองสภาพบ่ได้ต่างจากป้ายแดงแน่นอนนะคะ ราคาแบบก็สามารถจับต้องได้ในราคา 720,000 บาทนะคะ มาเบิ่งในส่วนของล้อนะคะแล้วก็ยางนะคะ พี่น้องนะคะล้อนี่ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะคะ แล้วก็ว่าพร้อมยาง Bridgestone นะคะ สภาพช่วงล่างทุกอย่างนะคะ ทั้งหมดเป็นของแท้ของเดิมนะคะ ทางบันไดพักเท้าทางเหยียบทางขึ้นนะคะกะสภาพใหม่ๆเดิมๆสัญลักษณ์ข้างประตูมีคำว่า Hilander นะคะ พี่น้องนะคะแล้วก็ค่ะกรอบกันสาดนะคะ ประตูหน้าต่างกะติดมาให้เรียบร้อยกล้องน้องจ๊ะจ๋าอาจจะมืดอยู่นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนำเพราะว่าเป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะมื้อนี้นะคะ มื้อที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเป็นวันที่2พฤษภานะคะ เป็นวันหยุดชดเชยของลูกค้าหลายๆท่านนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวนะคะรถสภาพเดิมๆสวยๆให้เบิ่งเลยนะคะเพราะว่าสิเป็นด้านหลังนะคะ พี่น้องนะคะ สภาพด้านหลังก็จะมีในส่วนของไฟท้ายใส่กรอบนะคะให้สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็น isuzu d-max สัญลักษณ์เดิมๆนะคะ รอบโตรถนะคะ รอบคันนะคะ แทบจะบ่มีรอยตำหนินะคะ พี่น้องนะคะ ถึงจะตำหนิก็ธรรมดาตามอายุการใช้งานนะคะ แต่เป็นรายละเอียดที่น้อยมากเลยนะคะน้อยแห้งๆอย่างคักเลยพี่น้องนะคะ คุ้มคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็มาที่ส่วนของไฟนะคะ กล่องมองถอยหลังนะคะ พี่น้องนี่กล่องมองถอยหลังจะเป็น มากับตัวรถนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูแบบเปิดฝาท้ายแบบโครเมียม และการส่วนของ liner นะคะ เป็นของ isuzu นะคะ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆ นะคะ แล้วก็ มี roll bar ให้แล้วก็มีไฟเบรกให้นะคะ อยู่ด้านหลังคา สภาพสวยเดิมนะคะ พี่น้องใครที่สนใจแล้วก็รอคอยรถรุ่นนี้อยู่บ่ควรพลาดนะคะ รับประกันความเดิมนะคะ ทุกอย่างนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ จากโรงงานนะคะล้อทั้ง4ล้อก็เป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ แต่คัสซี่นะคะ พี่น้องบ่ต้องย่านเลยว่ารถคันนี้กี่พลิกคว่ำมาจะยอมแมวขายมาบ่มีค่ะขนาดรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะบ่ทันปรับสภาพบ่ทันละล่างบ่ทันทำความสะอาดน้องจ๊ะจ๋ายังกล้ารีวิวให้เบิ่งนะคะ พี่น้องซึ่งยืนยันและการันตีความเดิมรถคันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งภายในนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะแล้วก็จะมีนะคะปุ่ม Smart Entry ให้นะคะ อันนี้คือสภาพภายในนะคะ อันนี้คือรถเดิมๆเลยนะคะ พี่น้องบ่ทันละเฮ็ดหยังเลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งนะคะเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวรถบ่ช้ำนะคะข้างประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดคำว่าสัญลักษณ์ตัว X นะคะ หรือว่า บ่งบอกว่าเป็นตัว X Series นั่นเองนะคะ เป็นตัว X Series แท้จากโรงงานนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ส่วนพวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มด้วยหนังนะคะเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะพวงมาลัย multi สัญลักษณ์ Isuzu สีแดงตรงกลางนะคะ ขนาดคอนโซลด้านหน้าค่ะพี่น้องนะคะ สภาพค่อนข้างจะไหม้กริบเลยนะคะไหม้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกเนาะเกียร์เป็นเกียร์แบบ manual ค่ะ สติกเกอร์บ่ทันเอาออกเลยนะคะ พี่น้องนะคะ บอกได้ว่ารถคันนี้เจ้าของฮักอย่างแฮงเลยนะคะ เพราะว่าไปบ่ไหวนะคะปล่อยเก่าแอบปล่อยนะคะหลุดมาเนาะ อันนี้กับเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเป็นสัญลักษณ์คำว่า X Series ให้นะคะ นี่คือสภาพเบาะของเบาะกะพร้อมใช้งานบ่ชำรุดบ่ลุ่ยนะคะ อันนี้คือ สภาพรถถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ พี่น้อง ถุงพลาสติกนะคะ ตรง บังแดดนะคะ บังแสงกับบ่ทันละเอาออกอยู่นะคะ พี่น้อง คือเดิมแล้วก็ใหม่นะคะ นี่นะคะ สัญลักษณ์ด้านหลัง ทันล่างได้ล่างคัดสีดูดฝุ่นนะคะ สภาพรถภายในก็จะสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่นี่สภาพอาจจะมีฝุ่นห้อยใส่งานมาเนาะ ให้ลูกค้าเข้าใจไอ้เห็นบอกสภาพนี่เบิ่งง่ายๆนี่ ถุงพลาสติกบ่ทันเอาออกเลยนะคะ คุ้มนะคะแน่นอนในไมล์40,000นะคะคันนี้ไมล์แค่40,000กิโลนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจแล้วก็ต้องการรถ X Series ที่ตามหาอยู่นะคะ สภาพรถเดิมทั้งคันแบบนี้บ่ควรพลาดเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์นะคะ พี่น้องว่า น้องจ๊ะจ๋ารีวิวตามความจริงบ่เนาะ เสียงปิดประตูกับเสียงแน่นๆนะคะ พี่น้อง ซึ่งบ่งบอกให้ว่ารถคันนี้สภาพบ่ช้ำแน่นอนนะคะ เดิมทั้งคันนะ นี่สภาพใต้ซุ้มล้อค่ะพี่น้อง นี่ใครตามหาอยู่นะคะบ่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างหายากแล้วนะคะ นานๆเขามาที่หนึ่งค่ะลูกค้า แต่คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ของ X Series เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งของเครื่องกันค่ะ นะคะนี่มาเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องพี่น้อง เดิมแน่นอน 100%ค่ะ รถคันนี้นะคะ นี่ มารอยสีมาร์กแต้มนะคะ ตรงข้างด้านหน้า นี่นะคะ สภาพเดิมบ่มีห้อยขันบ่มีห้อยขยับ นะคะน็อตทุกตัวจากโรงงานเลยนะคะ ของแท้ทั้งหมดนะคะ แผ่นเพจนะคะยังแน่นๆบ่มีห้อยขยับเขยื้อนค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะคะ พี่น้อง เครื่องยนต์ค่อนข้างจะใหม่ ฝาแก้มซ้ายกระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาบ่มีห้อยขันบ่มีห้อยขยับนะคะน็อตฝากระโปรงอยู่ที่เดิม แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานค่ะบ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้บ่ทันทำความสะอาดนะคะ พี่น้องถ้าได้ทำความสะอาดแล้วนะคะ รับรองและรับประกันเลยว่าใหม่กริบนะคะบ่ได้ต่างจากสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ ในราคามือสองนะคะ อย่าลืมว่าป้ายแดงนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้นะคะทาง isuzu d-max บ่มีมาขายแล้วนะคะ ลูกค้าบ่มีออกมาขายแล้วนะคะ ถ้ามีก็ต้องมีเฉพาะมือสองเท่านั้น และลูกค้าอยากได้แบบว่าสภาพใหม่แล้วก็ดีที่สุดนะคะจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้เนาะเพื่อคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ยอมจ่ายนะคะ อยากฟรีดาวน์หรืออยากจะดาวน์นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลย แต่บอกได้เลยว่าได้รถสภาพสวยสภาพเดิมแท้แน่นอนนะคะสำหรับisuzu d-max X series ปี 2018 นะคะ เครื่อง 1.9 Hilander คันนี้ ในราคา 720,000 บาทนะคะ สามารถนะคะฟรีดาวน์ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ ขายรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดก็สามารถสอบถามน้องจ๊ะจ๋ามาได้นะคะ หรือว่าถ้ารายได้บ่พอบ่เป็นหยังนะคะ หาภรรยาสามีมาร่วมรายได้หรือลูกหรือพ่อกับแม่นะคะ สามารถร่วมรายได้ได้ นะคะสำหรับมื้อนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ คุณภาพนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์แห่งนี้นะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ